70 ศัพท์วิทย์ต้องรู้ วิชาวิทยาศาสตร์ ม.2 ฮิวมัส ซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยอยู่ในดิน ความพรุน สัดส่วนช่องว่างที่อยู่ในดิน สีของดิน สิ่งที่บ่งบอกปริมาณแร่ธาตุที่อยู่ในดิน วัตถุต้นกำเนิดดิน หินและแร่ที่สลายตัว pH Potential of Hydrogen pH ความเป็นกรดเบสของสาร มีค่าระหว่าง 0 ถึง 14 ดินเปรี้ยว ดินที่มีค่า pH เป็นกรด ดินจืด ดินที่ขาดแร่ธาตุ Universal Indicator กระดาษสำหรับตรวจสอบค่า pH ชั้นหน้าตัดดิน ชั้นของดินที่ศึกษาตามแนวลึก สารละลายอิ่มตัว สารละลายที่ละลายเพิ่มอีกไม่ได้ที่อุณหภูมิคงตัว HCl กรดไฮโดรคลอริก Solid สถานะของแข็ง Liquid สถานะของเหลว แก๊ส สถานะแก๊ส ทองเหลือง โลหะผสมที่เกิดจากทองแดงและสังกะสี กรวยแยก เครื่องมือแยกสารที่สารอยู่ด้วยกันเป็นชั้นๆ การกรอง การแยกสารที่อนุภาคต่างกัน ใช้แยกของแข็งที่ไม่ละลายในของเหลว การสกัด การแยกสารโดยใช้หลักการนำสารไปละลายสารที่ต้องการแยก การกลั่น การแยกสารที่จุดเดือดต่างกันมาก โดยไม่ทำให้สารใดหายไป การตกผลึก การแยกสารให้บริสุทธิ์ โดยใช้แยกสารละลายอิ่มตัว การสกัดโดยการกลั่น การแยกสารที่ระเหยง่ายออกจากสารที่ระเหยยาก การทำนาเกลือ การแยกเกลือออกจากน้ำทะเล โดยใช้ความร้อนจากดวงอาทิตย์ น้ำมันดิบ ปิโตรเลียมในสถานะของเหลว การระเหิด การเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นแก๊ส โครมาโทกราฟี วิธีในการแยกสารที่สามารถแยกองค์ประกอบของสี ครัสต์ ชั้นเปลือกโลก แมนเทิล ชั้นเนื้อโลก คอร์ ชั้นแก่นโลก ไซอัล เปลือกโลกส่วนพื้นทวีป ไซมา เปลือกโลกส่วนพื้นมหาสมุทร แคลเซียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต สารตั้งต้นที่ทำให้เกิดหินงอกหินย้อย การผุพังทางกายภาพ การเปลี่ยนแปลงขนาดและรูปร่างของสารโดยที่ไม่เปลี่ยนองค์ประกอบทางเคมี การผุพังทางเคมี การเปลี่ยนแปลงของสารที่เปลี่ยนแปลงองค์ประกอบทางเคมีของสาร แรงลัพธ์ ผลรวมของแรงหลายแรงที่กระทำต่อวัตถุ แรงเสียดทาน แรงที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ เวกเตอร์ ปริมาณทางวิทยาศาสตร์ที่บอกทั้งขนาดและทิศทาง สเกลาร์ ปริมาณทางวิทยาศาสตร์ที่บอกแต่เพียงขนาด ระยะทาง ระยะจริงทั้งหมดที่นับจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้าย การกระจัด ระยะเป็นเส้นตรงโดยนับจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้าย นิวตัน หน่วยของแรง แรงกิริยา แรงที่กระทำ แรงปฏิกิริยา แรงที่เกิดจากผลของแรงกิริยา แรงพยุง แรงที่ของเหลวกระทำต่อวัตถุ แรงเสียดทานสถิต แรงเสียดทานที่เกิดขึ้นเมื่อวัตถุได้รับแรงกระทำแล้วหยุดนิ่ง แรงเสียดทานจลน์ แรงเสียดทานที่เกิดขึ้นขณะที่วัตถุได้รับแรงกระทำแล้วเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัว อัตราเร็ว ระยะทางส่วนด้วยเวลา ความเร็ว การกระจัดส่วนด้วยเวลา แรงโน้มถ่วงโลก แรงดึงดูดที่โลกกระทำต่อวัตถุมีค่าเท่ากับ 9.8 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ความหนาแน่น ค่าที่ได้จากการนำมวลหารด้วยปริมาตร การลอยปริ่ม เกิดจากวัตถุที่อยู่ในของเหลวและมีความหนาแน่นเท่ากับของเหลวนั้น คาน อุปกรณ์ที่ช่วยผ่อนแรงโดยใช้หลักการของโมเมนต์ ฟัลครัม จุดหมุน เวท น้ำหนักของวัตถุ หรือแรงต้านทาน Effort แรงพยายาม หรือแรงที่กระทำต่อคาน คานอันดับที่ 1 คานที่มีจุดหมุนอยู่ระหว่างกลางของแรงพยายามและแรงต้านทาน คานอันดับที่ 2 คานที่มีแรงต้านทานอยู่ระหว่างกลางของแรงพยายามและจุดหมุน คานอันดับที่ 3 คานที่มีแรงพยายามอยู่ระหว่างกลางของจุดหมุนและแรงต้านทาน โมเมนต์ ผลของแรงที่กระทำต่อวัตถุและทำให้วัตถุหมุนไปรอบจุดหมุน การเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิก การเคลื่อนที่แบบกลับไปกลับมาหรือซ้ำไปซ้ำมา งานทางวิทยาศาสตร์ ผลของแรงที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปตามแนวแรง กำลัง อัตราการเกิดงานในหนึ่งหน่วยเวลา วัตต์ หน่วยของกำลัง พลังงานจลน์ พลังงานที่เกิดกับวัตถุขณะเกิดการเคลื่อนที่ พลังงานศักย์ พลังงานที่สะสมในวัตถุ เครื่องกล อุปกรณ์ที่ช่วยผ่อนแรงหรืออำนวยความสะดวก รอก เครื่องกลสำหรับยกของขึ้นที่สูงหรือหย่อนลงที่ต่ำ ล้อและเพลา เครื่องกลสำหรับผ่อนแรงที่ประกอบด้วยวัตถุทรงกระบอกสองอันติดกัน ลิ่ม เครื่องกลสำหรับตอกลงในเนื้อวัตถุให้แยกจากกัน สกรู เครื่องกลผ่อนแรงที่รูปร่างคล้ายบันไดเกลียววนรอบแกนอันหนึ่ง